สวัสดีค่ะเด็กๆวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะมาพบกับครูแอ้อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องพยัญชนะต้น นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยค่ะเสร็จแล้วเปิดไปที่หน้าที่สิบนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนนะคะว่าเสียงพยัญชนะต้นคือ เสียงที่นำเสียงสระ นะคะโดยเสียงพยัญชนะต้นมีอยู่สองประเภทก็คือเสียงพยัญชนะเดี่ยวนะคะออกเสียงเสียงพยัญชนะต้นเพียงเสียงเดียวเช่น มา วิน ตี นุก หมู ส่วนเสียงพยัญชนะประสมนะคะออกเสียงของพยัญชนะต้นสองเสียงควบกัน เช่น กราบ ความ ปราม ไตรนะคะอันนี้คือความหมายนะคะของเสียงพยัญชนะต้น
อ่าเรามาเริ่มจากคำแรกกันเลยนะคะคำว่าไก่ดำสะกดคำคือกอไอไก่ไม้เอกไก่ดออำดำไก่ดำนะคะทีนี้เรามาดูนะคะคำว่าไก่พยัญชนะต้นของเขาก็คือกอไก่ ส่วนคำว่าดำพยัญชนะต้นของเขาก็คือดอเด็กนะคะ
ต่อมานะคะ จำดีสะกดคำ จออำจำดออีดีจำดี นะคะคำว่าจำนะคะพยัญชนะต้นคือจอจานส่วนคำว่าดีพยัญชนะต้นคือดอเด็กนะคะ คำว่าปีจอนะคะสะกดคำ ปออีปี จออจอปีจอนะคะคำว่าปี ปอปลาเป็นพยัญชนะต้นส่วนคำว่าจอจอจานเป็นพยัญชนะต้นจ้ากอบัวสะกดคำกออกอบออัว บัว กอบัว คำว่ากอพยัญชนะต้นคือกอไก่ ส่วนคำว่าบัวพยัญชนะต้นคือบอใบไม้ค่ะ ตัวโต สะกดคำ ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต พยัญชนะต้นของคำว่าตัวคือตอเต่า ส่วนพยัญชนะต้นของคำว่าโตก็คือตอเต่าค่ะ ของเขาสะกดคำ ขอองอ ของ ขอเอา เขา ของเขา คำว่าของพยัญชนะต้นคือขอไข่ ส่วนคำว่าเขาพยัญชนะต้นก็คือขอไข่ค่ะ เสาผุ สะกดคำ สอเอา เสา ผออุ ผุ เสาผุ คำว่าเสาพยัญชนะต้นคือสอเสือ และคำว่าผุพยัญชนะต้นคือผอผึ้งค่ะ สุขา สะกดคำ สออุ สุ ขออา ขา สุขา คำว่าสุพยัญชนะต้นคือสอเสือ และคำว่าขาพยัญชนะต้นคือขอไข่ค่ะ หาถุง สะกดคำ หออาหา ถออุงอถุง หาถุง คำว่าหาพยัญชนะต้นคือหอหีบ และคำว่าถุงพยัญชนะต้นคือถอถุงค่ะ ทรงผม สะกดคำ ซอโองอ ทรง ผอโอมอ ผม ทรงผม คำว่าทรงที่สะกดแบบนี้นะคะ ทอทหารรอเรือควบกันออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ดังนั้นคำว่าทรงนะคะ พยัญชนะต้นคือทอทหารและรอเรือเสียงเขาผสมกันนะคะ ต่อมาคำว่าผม พยัญชนะต้นคือผอผึ้งจ้า พูดเพราะ สะกดคำ พออูดอพูด พอรออเพราะ พูดเพราะ คำว่าพูดพยัญชนะต้นคือพอพาน ส่วนคำว่าเพราะพยัญชนะต้นนะคะ คือพอพานและรอเรือ เสียงพอพานและรอเรือผสมกันหรือเป็นคำควบนั่นเอง คำสุดท้ายนะคะ คำว่าหุงข้าว สะกดคำ หออุงอหุง ขออาวอขาวไม่โทข้าว หุงข้าว คำว่าหุงพยัญชนะต้นคือหอหีบ และคำว่าข้าวพยัญชนะต้นคือขอไข่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียน ส่วนคำที่อยู่ในหนังสือให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกสะกดคำนะคะ ให้ครบ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันจ้า นักเรียนฟังคำอธิบายแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ก่อนนักเรียนเริ่มทำแบบฝึกหัดหยิบสมุดขึ้นมา เสร็จแล้วเขียนวันที่นะคะ ให้เรียบร้อย ภาษาไทยนะคะ คุณครูเน้นย้ำว่าให้ใช้ตัวเลขไทยทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเขียนคำสั่ง ให้นักเรียนเขียนคำตามที่ครูกำหนดและระบุว่าพยัญชนะตัวไหนคือพยัญชนะต้น นะคะ เรียบร้อยแล้วนักเรียนเขียนคำศัพท์นะคะ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบลงไปนะคะ แล้วทำตามตัวอย่างที่คุณครูนะคะทำไว้ให้ดูในวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ